สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ห้านั่นเองนะครับผมก็เมื่อไรจะพีแล้วโอ้โหม่วนมากสนุก เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอน
ครับ
เออโดยที่เปิดตัวไปแล้ว
อาจารย์โจ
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 อ่าฮะ
อ่า
มาถึงก็ไล่ออกไล่ออก
ไล่ออกไล่ออกไปวิ่ง
เออใครไม่ใจปุ๊บไล่ออกอะไรอย่างงี้หมายความว่าฝึกแบบว่าให้ทุกคนแบบวิ่งอะเนาะเออรอบไม่รู้ว่ารอบโรงเรียนหรือรอบเมืองก็ไม่รู้
อ่า
ใช่
แต่ว่าวิ่งเยอะจริงๆอะไรอย่างงี้
หนึ่งร้อยรอบป่ะเออ
รอยรอบรอยรอบ
เออ แล้วก็มาถึงฝั่งของอีเฮาของเราก็ตอนแรกก็แบบเกือบจะไปไม่ถึงเหมือนกันนะแต่ก็ได้ทางฝั่งของหวังตง
ครับ
วางตรง
อ่ามา
เออ
ช่วยไว้
ช่วยไว้
roommate
เออ
roommate คู่ใจ
อืมที่ first impression ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรก็มาช่วยไว้พอดี แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในเวอร์ชันของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ห้านะครับ
ตอนที่ห้า
ฮั่วอวี่เฮาข้าไม่ชอบพูดอะไรอ้อมค้อม ข้าอยากจะรู้วิญญาณยุทธของเจ้า
อืม
ขนาดตัวข้าเองยังไม่รู้เลยว่าวิญญาณยุทธเจ้าคืออะไร ตอนนี้ข้าอยากฟังคำตอบ
ทำไมอาจารย์ปฏิบัติกับอุ๋ยห้าวพิเศษนะ ตอนอยู่ในห้องก็ปกป้องเขาชัดๆ อธิบายเรื่องที่เขาได้เข้าเรียนทั้งที่ระดับพลังวิญญาณไม่ถึง ต่อไปก็ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้ หลังเลิกเรียนแล้ว เรียกเขาไปทำไมอีกนะ
มิน่าสำนักถังถึงเลือกให้เจ้ามาเข้าเรียน
อ่ะบอกไปแล้วเหรอ
นึกแล้วเชียวฝีมือยายประหลาดถังหยาแน่
อืม
ฮั่วอวี่เฮาตามข้ามา
ตามไปไหนอะเรียกไปให้ตามไปอีก
น่าจะมาพูดมาเล่าอะไรหลายอย่าง
เออ โอ้โห
แหล่งพลังงานทั้งนั้น
โรงเรียนสาขาอาวุธวิญญาณเขตทดลองที่สิบสอง
โอ้โห
อ๋อ
นี่ กุญแจเหรอ
เลิศเกิน
เลิศ
โอ้โห ออกเป็นแบบพลังงาน
อืม โอ้โห
โอ้โหโอ้ย
กว่าจะเปิดประตูได้บานหนึ่ง
แต่ว่าข้างในต้องยิ่งใหญ่
โอ้โห
เป็นเหมือนห้องทดลองป่ะ
เหมือนห้องเออ
ฟานอุย ฮะ อะไรเหรอ อ๋อทรงอย่างแบดเลย
ทรงอย่างแบดเลย
เด็กคนนี้เหมาะกับอาวุธวิญญาณ
เออ
เหมาะกับวิญญาณ เหมาะกับอาวุธวิญญาณ
เขาเหรอ ไม่ไหว ร่างกายกับพลังวิญญาณอ่อนแอไป เกรงว่าแค่อาวุธนำวิถีง่อยๆก็ยังถือไม่ไหว
ฮั่วอุ๋ยเฮาเจ้าลองจับดูหน่อย
ขอรับ
โชว์หน่อยเหรอ โอ้ โอ้โห
แค่ทักษะเดียวแต่ทำได้ทั้งตรวจจับและแบ่งปันพร้อมกัน
อืม
ทักษะประหลาดแบบนี้ มีในสัตว์วิญญาณสิบปีได้ยังไง
อืม
ตอนนี้แค่สิบปีจ้า
เจ้าต้องบอกว่ามีทักษะวิญญาณแค่อย่างเดียว
อืม
ตาเขาคือวิญญาณยุทธฟ้าประทานและเป็นสายพลังจิตดูดซับวงแหวนธาตุลมแต่ไม่ถูกย้อนเล่นงาน นับว่าปาฏิหาริย์นะ เป็นไปได้ไหมว่าทักษะอาจเริ่มกลายพันธุ์
อืม เป็นไปได้
บอกใครไม่ได้
<laughs> ใช่
ใช่โถ
เหงื่อแตก
มานี่
เครียดเนาะบอกใครไม่ได้
เครียดบอกใครไม่ได้
ใช่
อาจารย์
อ่า
ให้เด็กคนนี้ไปช่วยเจ้าทดลองปืนใหญ่นำวิถียิงเป้าเคลื่อนที่ได้ครับ
โอ้เท่ว่ะ
ทดลองปืนใหญ่นำวิธี
ปืนใหญ่เลยเหรอ
ข้าทุ่มเทศึกษากว่าสิบปี ต่อจากจักรวรรดิสุริยันจันทราในที่สุดข้าก็สร้างอาวุธที่น่ากลัวอย่างอาวุธนำวิถีได้ตอนนี้ขาดแค่คนที่สามารถใช้มัน
อืม อ๋อ
อาวุธวิญญาณนำวิถีต้นทุนการผลิตสูงเป็นข้อเสียสำคัญจึงไม่อาจนำไปใช้อย่างแพร่หลาย
ที่ข้าศึกษาอาวุธนี้ไม่คิดจะให้วิญญาณจารย์นิยมใช้ แค่อยากให้ได้ใช้กันบ้างเล็กๆน้อยๆ นั่นแหละ อาวุธนำวิถี ถึงจะเป็นสุดยอดไม้ตายของโรงเรียนเรา เฮ้ยน้องจัดเลยแล้วกัน
จัดเลยครับพี่
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
อลังเกิน
เป้าเคลื่อนที่ยิงได้
อ๋อมันแบบใช้แบบ
อุ้ย
ยินดีด้วย ท่านยิงได้เข้าเป้าทุกนัดเข้าสู่ด่านต่อไป
<laughs> ด่านต่อไปว่ะ
เป็นด่านๆว่ะ อ๋อเป็นอย่างงี้
เป้าลอยเป้า
เบา
เอา
ลอย
ลอย
ลอยละเคลื่อนที่ได้ปะเนี่ย
ไอ้น้องชายยืนให้ดีนะครั้งนี้จะรู้สึกไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
โอ้
ลุยเลย
โอ้โห
โห
เท่เกินมีแบบจำลอง
โอ้ยเล่นเกมมาเนี่ยโอ้ยมีโอกาสได้ด้วย
เออเหมือนเล่นเกมอ่ะ
พลาดได้กี่ครั้ง หรือว่าต้องยิงโดนกี่ตัวห้าตัวเปล่า
อ๋อช่วย
อ่า มันช่วยแบ่งปันด้วยนี่ใช่ไหมเนี่ย เข้าทางเลยทีนี้ โอ้
โดน
โดน
โดนหมดเสียเดียว
ไป โอ้
โอ้ย
มีนะมีล็อกหลบ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อ่าเป็นจำลอง
เท่เนาะเหมือนเล่นเกม
นี่น้องชาย พลังเจ้าพิเศษจริงๆแต่ยังตรวจจับได้ไม่ไกลเท่าไหร่
เออ
อืม
ถ้าอยากใช้ร่วมกับอาวุธ ทักษะวิญญาณอันนี้ต้องจับได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยเมตรเสียดายจัง
อืม
อาจารย์ฟานอุยทักษะวิญญาณนี้จะเพิ่มตามพลังวิญญาณขยายเขตตรวจจับได้
อืม
หืมเป็นไปไม่ได้ ทักษะจะเพิ่มได้ยังไง
ตั้งแต่มีมันจนถึงตอนนี้ ขอบเขตตรวจจับมันขยายเพิ่มขึ้นหนึ่งเมตรแล้ว
อ่า
ได้ถ้าหากว่าวันใดระยะตรวจจับเกินหนึ่งร้อยเมตรกลับมาหาข้านะข้าจะสอนเจ้าสร้างอาวุธ
ครับ ขอบคุณอาจารย์
ใช่โถพาเขาไปข้างล่าง อธิบายให้เขาฟังว่าอาวุธนำวิถีคืออะไร
ได้ครับ
โอ้ยไง
อืม
หวังว่าทักษะเขาจะพัฒนาต่อได้จริงๆ
พี่ใหญ่เหอ
อืม
ขอบคุณที่ปกป้องข้าเรียกข้าว่าอีห้าวก็ได้นะ ฮะ
เมื่อก่อน มีคนเรียกข้าว่าพี่ใหญ่
อืม
เสี่ยวอีเห้าใช้ได้นะเนี่ย
โอ้ฮะ
อืม
<laughs> ตอนนี้ทุกคนเรียกข้าว่าไช่โถง
พี่ใหญ่เหออาวุธวิญญาณเมื่อกี้อานุภาพสูง
ใช่อะไรนะ
ใช่โถ
จริง
ใช่โถง
นั่นคืออาวุธวิญญาณนำวิถีสิ่งสำคัญของเราที่ต้องศึกษาก็คืออาวุธระยะประชิดอาวุธระยะไกลอาวุธนำวิถีเป็นอาวุธ
ๆเออนี่คืออ๋อ ส่วนใหญ่
อืม
วิญญาณสามชนิด
อ๋อแล้วทั้งสามชนิดแตกต่างกันยังไง
อาวุธศึกประชิดลักษณะภายนอกเหมือนกับมีดดาบกระบี่
อืม
ที่เรานิยมใช้กัน แต่มันระเบิดพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าอาวุธธรรมดาออกมาได้
อ๋อ เออ
โอ้
มันมีพลังในตัวเช่นเปลวเพลิงน้ำแข็งสายฟ้าการป้องกัน
ว้าว และอาวุธระยะไกลล่ะ ฮะ
ปืน
อาวุธระยะไกลต้องใช้พลังวิญญาณมากกว่าอาวุธศึกประชิด
อืม
แต่โจมตีได้ไกล ส่วนอาวุธนำวิถีไม่ใช้พลังวิญญาณมากแต่ยิงได้ไกลกว่าอานุภาพมากกว่า
งั้นก็แปลว่าอาวุธนำวิถีชนะอาวุธระยะไกลมากเลยนะสิ
ทุกอย่างมีราคาต้องจ่าย
อืม
อาวุธนำวิถีวิธีสร้างละเอียดกว่าใช้ต้นทุนผลิตสูง อาวุธวิญญาณล้วนแต่มีธาตุที่ต้านกัน และอาวุธนำวิถีก็ไม่ได้เหนือกว่าอาวุธระยะไกลเสมอไป
อืม
อืม
อย่างนี้นี่เอง
อีกทั้งอาวุธนำวิถียังมีข้อเสียสำคัญก็คือในเป้าเคลื่อนที่ได้ไม่แม่นยำนัก
อ่า
อ่า
อาจารย์ฟานอีเลยอยากทดลองใช้พลังจิตตรวจจับมาล็อกเป้าให้แม่น
ใช่ อาวุธนำวิถีอานุภาพน่ากลัว ถ้าล็อกเป้าได้แม่นยำแล้วก็จะช่วยให้พลังโจมตีของวิญญาจารย์เพิ่มเป็นสิบเท่า
สิบเท่าเหรอ
เออ
สู้ๆจะรอเจ้ามานะ
เออ
อืม
เออ
ฮัวอุ๋ยเฮาไปได้แล้ว
พี่ใหญ่เหอก็ไปก่อนนะ ข้าจะตั้งใจฝึกเพิ่มระยะตรวจจับให้ได้
อืม
ฮัวอุ๋ยเฮาอาจารย์ฟานอุ๋ยเป็นวิศวกรวิญญาณอันดับหนึ่งของเรา ถ้าเจ้าได้เป็นศิษย์เขาแล้วก็อนาคตต้องรุ่งสุดๆแต่เจ้าต้องผ่านการทดสอบเด็กใหม่ให้ได้ไม่งั้นข้าจำเป็นต้องให้เจ้าออกและเลยกฎไม่ได้
โอ้ อาจารย์ซิวยา
เสี่ยวอีเฮาไม่ค่อยมีตังค์ละสิ งั้นคืนนี้เจอกันอาจารย์จะพาไปหาตังค์ใช้
เหลืออีกห้านาทีถึงเวลาเข้าเรียน
อืม
ฮัวอุ๋ยเฮาข้าอยากรู้ว่าวิญญาณยุทธเจ้าคืออะไรเจ้าเคยเห็นของข้าแล้ว ผีเสื้อที่สูงที่สุดในดินแดนผีเสื้อเทพีแห่งแสง
ของข้าก็คือดวงตาข้าเรียกเนตรวิญญาณวันนั้นที่เจ้าโจมตีไม่โดนข้าเป็นเพราะข้าใช้ทักษะคาดเดาสิ่งที่เจ้าทำ
มีหน้าล่ะแต่ว่าวิญญาณยุทธข้าหายากกว่าวิญญาณยุทธฟ้าประทานนั่น
จริงสิทำไมวงแหวนของเจ้าวงที่สองถึงเป็นพันปีสีม่วงล่ะ
เรื่องนั้น เป็นความลับ
ได้เวลาแล้ว
ทั้งหมดลุกขึ้นรวมตัวที่สนาม
อ้าวเอาแล้ว
วิ่งไปเนี่ย
ไป
กูไม่เคยได้เรียน indoor เลย
เหมือนฝึกทหารอ่ะ
ทุกคนเอาไปใส่วิ่งรอบสนามไปจนกว่ากริ่งเลิกเรียนจะดังใช้พลังวิญญาณได้แต่ห้ามใช้ทักษะวิญญาณจัดอันดับตามจำนวนรอบที่วิ่งอันดับสุดท้ายจะถูกไล่ออกจากชั้นเรียนเด็กใหม่
อีกแล้ว
แล้วก็วันนี้เราจะเลือกหัวหน้าห้อง
เออ
อาจารย์คะเขาเป็นสายช่วยเหลือก็ต้องใส่ชุดเกราะวิ่งด้วยเหรอคะ
ข้ารู้ว่าหลายคนคิดว่าไม่ยุติธรรม แต่ที่ผ่านมาวิญญาจารย์แบ่งตามวิญญาณยุทธที่แตกต่างแบ่งเป็นสายโจมตีสายโจมตีว่องไวสายช่วยเหลือสายอาหารสายควบคุมและสายป้องกัน เส้นทางที่เจ้าเลือกไม่เหมือนกันสมรรถภาพทางกายจะต่างกันแต่บนสนามรบ ศัตรูไม่ฆ่าเจ้าเพราะฝึกคนละสายหรือเพศสภาพเจ้าต่างกันงั้นเหรอ เริ่มวิ่งได้แล้ว
วิ่งแล้วแต่ว่าใส่ชุดเกราะ
ตัวเปล่าก็ไม่ไหวนะ
เจ็ดประหลาดก็คือแบกหิน
แซงเลยนะเขาวิ่งสู้ผู้หญิงก็ไม่ได้
อีนี่นี่
ออกไปงั้นแหละไม่เหนื่อยหรอก
ออกไปกันแหละไม่เหนื่อยหรอก
เออ
อ๋อแต่ร่างกายเขาอ่อนแอ
แน่
ขอแซงหน่อย
ไอ้พวกนี้นี่
ไม่ไหวแล้ว ปวดหลัง หิว ก็ต้ม
ใครพูดหิวข้าวต้ม
ว่าอีเฮาก็ได้ที่โล
อ้าวไปละ
ยังวิ่งอยู่อีก
อ๋อเขายังวิ่งอยู่เรื่อย
เขาวิ่งในรอบเยอะสุดไม่มีใครเอาชนะข้าได้แล้ว เจ้านั่นพลังวิญญาณกับร่างกายอ่อนแอที่สุด แต่กลับยังวิ่งต่อ ความมุ่งมั่นแบบนี้น่ากลัวชะมัด
ข้าจะถูกไล่ออกไม่ได้ ข้าจะต้องผ่านและเข้าเรียนสาขาอาวุธให้ได้ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ แต่ว่า จะไม่ไหวแล้ว นี่มัน วิชาเสวียนเทียน หรือว่าตอนที่ร่างกายถึงขีดจำกัดมันจะขับเคลื่อนการโคจรได้เอง โดยไม่ต้องตั้งสมาธิ ตอนผ่อนแรงการโคจรเสวียนเทียนเส้นลมปราณจะลื่นไหลยิ่งขึ้น ปกติไม่กล้าทะลวงเส้นลมปราณเต็มแรงตอนนี้ไม่แค่ยืดหยุ่นขึ้นยังขยายตัวด้วย กำลังจะถูกเผาผลาญ แต่เป็นโอกาสดี ข้าต้องทนอีกหน่อย
โอ้ เอาแรงจากไหนมาวิ่ง ไม่ไหวแล้วส่งฮอนคูมาด้วย โอ้ย ยังวิ่งอยู่อีกเหรอเฮ้ย ที่เอาแรงมาจากไหนอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ้ยพากย์ไทยต้องเงียบนะเรา
ส่งฮอนคู่มาด้วย โอ้ยหิวข้าวต้ม
ไหวไหมมาพักก่อนไหม
พวกแกพักนานแล้ว
คนก็เลยแบบว่าเฮิร์ตตาม โอ้โห โอ้ยลูก เออไป มีบทเป็นลูกเนี่ย
จริง
ตัวเองขนาดนี้
ทุกคนก็วิ่งตามมา
เด็กๆ
มันแบกด้วยว่ะ
มีพลังแน่วแน่ยิ่งนัก ทำข้าประหลาดใจจริง
อาจจะไม่มีใครตกรอบก็ได้ แล้ว
ๆกฎที่ข้าตั้งไว้ก็คือให้พวกเจ้าวิ่งไปจนกว่าเสียงกริ่งเลิกเรียนจะดังแต่ว่า นอกจากพวกหมี่เฮ่าแล้วไม่มีใครวิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพราะงั้นต้องออกทั้งหมด
ว้า
แต่ว่า
แต่
อ่า
เห็นแก่ความฮึกเหิมที่ลุกโชนของพวกเจ้าจาก
ว่า
เออ
แรงขับเคลื่อนของพวกอุยเฮาโทษนี้ยกเว้นให้แล้วกัน
แหม
เออ
เออ
ตบหัวแล้วรูปหลังนี่หว่า
วันนี้ ไม่มีใครถูกคัดออก
อ่า
เย่
ปลากินข้าวต้มกัน
ข้าสอนมาหลายปีไม่เคยเห็นพลังแน่วแน่แรงกล้าเช่นนี้ ว่าอุยเฮา ทำข้าประหลาดใจเยอะจริงๆเด็กทั้งเก้าสิบเอ็ดคนนี้ยังรู้จักชื่อกันไม่หมดด้วยซ้ำแต่กลับสร้างความสามัคคีขึ้นได้
เออ เออ
เออ
ขอประกาศว่าหัวหน้าห้องของห้องเด็กใหม่
เออ เฮ้ย โยนไว้โยน ไหนบอกไหนบอกหมดแรงแกบอกหมดแรง
เออ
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 อ้าวหัวอีเห้าหัวอีเห้าได้เป็นหัวหน้าห้องโดยสมบูรณ์เพราะว่าเหมือนเป็นตัวจุดประกายเนาะทำให้เพื่อนๆ
อ้าวโอ้ย หัวหน้าห้องเออ
ใช่
ใน
ฮึกเหิม
ห้องทั้งหมดอ่ะเออแบบฮึกเหิมแล้วก็แบบว่า
ฮึกเหิม วิ่งมาต่อยันจนจบเออ
<laughs> ยันจบอะไรอย่างงี้เขาบอกทั้งหมดคือเก้าสิบเอ็ดคนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่า
ตอนแรกคือเขาตั้งกฎไว้ใครวิ่งเป็นที่โหลอ่ะ
ต จริงๆต้องวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าแบบเสียง
อ่า
สัญญาณเลิกเรียนจะดังอ่าฮะ
สัญญาณเออจะดังอะไรอย่างเงี้ย
เนาะแล้วก็ใครเข้ามาเป็นที่โหลเนี่ยก็คือไล่ออก
อ่า
อะไรอย่างงี้แต่ว่า <laughs> เหมือนอาจารย์ก็มาแกงหนึ่งทีตบหัวก่อนเนื่องจากกฎที่เขาตั้งไว้คือต้องวิ่งไปเรื่อยห้ามหยุดอ่า
ใช่
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็จะมีแค่หัวอีเท่านั้นที่ทำได้
ที่ยังวิ่งต่อเออ
อ่า
เพราะฉะนั้นที่เหลือ
โดน
โดนไล่ออก
ไล่ออกทั้งหมด
ออก
ให้หมด
คือใจคิด
หวังตรงก็ไม่รอด
คือใจคิดอ้าวเหลือเรียนคนเดียว
เออเดี๋ยวคนเดียวหรอมันจะไม่ได้ปะวะอะไรอย่างงี้แต่แต่ว่า
เออ
เออ แต่ว่า
<laughs> เห็นด้วยจิตใจอันลุกโชนของพวกเจ้าแล้ว
เออที่แบบ
อ่า
มันมีแรงฮึกเหิม
ว่าเออมาจากหัวอีห้าวเองอะไรเงี้ยเออ
เอ อเพราะฉะนั้นก็ไม่ไล่ใครออกละกันรอบนี้
เออวันนี้ก็วันนี้ก็แบบยกเวทโทษไปก่อน
เอ
ใช่
อแล้วก็ไปพักผ่อนกันละกันไปพวกเราไปกินข้าวต้มกัน
เออ
<laughs> อะไรอย่างนี้นะชอบสุดคือจับผู้หญิงเฮาโยน
โยนแต่ว่าคนที่ยก
อ่า
เราแอบเราแอบเห็นสังเกตเห็น
ส่วนที่หนักแอบเห็น
อ่า
ว่าคนที่ยกส่วนที่หนักที่สุดคือลำตัวเป็นผู้หญิง
เออผู้หญิง
ผู้หญิงยกด้วยเออ
ก็อาจจะแบบดีใจมาก็เลยมีแรงฮึดอะไรอย่างนี้
ใช่เออก็แบบว่าช่วยด้วยเออ
เออก็ผ่านพ้นไปนะแต่ว่าเสน่ห์ของพากย์ไทยมันอยู่ตรงนี้แหละเวลาที่แบบมันจะมีแบบเขาพากย์ตัวละครเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ขออนุญาตแซงอะไรเงี้ย
เออเราก็จะเงียบๆเราอยากฟังคืออะไรเงี้ย
เออ
เออ
จะมีขออนุญาตแซงโอ้ยอยากกินข้าวต้ม
ใช่
เออ
หรือว่า
เออ
อะไร
อะไรนะโอ้ยส่งฮอนครูมาด้วย
เออมันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่า
เออ
dead air อะไรเงี้ยภาค
เอ
เออ
ไทยก็จะแบบมีแทรกแทรกมุกเข้ามาเออ
อ เออทำให้เราดูแล้วเราก็ม่วนเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
ใช่
อ๋อมีอันหนึ่งอันนี้แกเหนื่อยไปนั้นแหละไม่เหนื่อยหรอก
อะไรนะ
แกเหนื่อยไปนั้นแหละ
อีเสียงผู้หญิงอะ
อ๋อบอกแกล้งหอบปะแกล้งหอบไปงั้นแหละจริง
เออแกล้งหอบไปแล้วไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยหรอกเออแล้วไม่ขออนุญาตแซง
เออ
<laughs> มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะดูแล้วก็สนุกดีเนาะนะครับแล้วก็จะมีใน
อ่า
part ของที่เป็นวิชาที่เกี่ยวกับทำ
อาวุธวิญญาณ
อาวุธวิญญาณ
อาวุธวิญญาณใช่ไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปเจออาจารย์ชื่ออ้าว
ใช่
อ่า
ลืมชื่อแล้วเนี่ย
อ่าลืมลืมจริง
ฟันฟันอีปะ
ฟันอีหรือฟันเออฟันน่าจะฟันอีนี่แหละเนาะก็เหมือนตอนแรกเขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์โจเขาพามาแนะนำเขาบอกว่าอาจารย์คนนี้ว่านักเรียนคนนี้มีแววที่จะเหมาะกับหลักสูตรนี้
ฟันอีเออนั่นแหละ อืม อ่า เออก็คือเป็นเกี่ยวกับอาวุธอ่า
อาวิญญาณนี่แหละอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็สำรวจแล้วว่าโอ้ยแรงเหลียวแรงก็ไม่น่าจะมี
พลังวิญญาณน้อยไปเออ
เออ
เออ
คิดว่าแค่ถือแบบอาวุธแบบตัวเล็กๆก็น่าจะถือยังไม่ไหวอะไรอย่างงี้
อืม น่าจะไม่ไหวอะไรอย่างงี้เขาก็เลยโชว์เลยวิ่ง
เออ
เป็นแบบว่าของเขาทักษะของเขาอะไรอย่างงี้
เป็นอ่าพลัง เป็นทักษะเขาที่แบบว่าตรวจจับเอ่อเรดาร์ในพื้นที่อะไรเงี้ย
เรดาร์ได้แล้วก็
ใช่
เออ
แบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยอะไรอย่างงี้ก็พออาจารย์ฟันอีแบบรับรู้ได้ก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าจะมีประโยชน์ว่ะ
อืม เฮ้ย ไหนไปลองซิอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออก็เลยพาไปเจอกับนักเรียนของเขาอีกหนึ่งคนอ่ะ
อ่า พี่ใหญ่เหอ
พี่ใหญ่เหออีกทีหนึ่งเนาะอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนพาไป
อ่า
test หน่อยว่าเป็นไง
เออ
แต่ชอบแบบว่าการ test ของเขามากแบบเหมือนเล่นเกมเลยเนาะ
เหมือนเล่นเกมเลยอะเออ
ใช่
เออแบบมีแบบเป็นมิติด้วยใ
ภาพ
อ่า
ห้แบบ
จำลอง
เป็น
ตะลุย
เออ
ภาพจำลองเออ
ไปอะไรอย่างนี้เออประมาณนั้นแล้วก็ได้เห็นว่าก็ทำงานกันได้ด้วยด
อ่าแต่ว่าตอนเนี้ยระยะของการจับตรวจจับเนี่ยมันอาจจะสั้นมันอาจจะ
ี อืม
ใช่
ยี่สิบเมตรปะ
ยังไม่ถึง เหมือนจะเหมือนจะไม่ถึงด้วยมั้ง
ไม่ถึงด้วยปะ
ไม่ไม่รู้ว่ากี่เมตร
เออ เออไม่รู้ว่ากี่เมตรแต่
ใช่
เออ
ว่าเขาบอกว่าจริงๆอยากได้สักร้อยเมตรเป็น
ร้อยเมตร
อืม
เป็นต้นไปอะไรเงี้ยก็จะแบบส่งผลดีแล้วทุกคนก็
อืม
อืม
บอกว่าเมื่อเจ้าฝึกถึงร้อยเมตรแล้วค่อยกลับมาหาข้าใหม่นะ
ค่อยกลับมาหาค่าเออ
เออ
ก็บอกอ๋อโอเค
โอเค
โอเคก็ก็คือกลับไปฝึกใหม่นะร้อยเมตรแล้วค่อยกลับมาเออ
ก็คือว่าใหม่นะแต่เพราะว่าเพราะว่าตัวของเอ่ออีห้าเขาก็บอกเองว่าตอนนี้เหมือนมันค่อยๆเพิ่มทีละเมตรทีละเมตร
อ่า
ใช่
โอ้โหจะถึงร้อยเมตรเมื่อไหร่วะนะ
ใช่แต่อาจารย์เขาบอกเป็นไปได้ยังไงมันจะเพิ่มขึ้นได้ยัง
เออ
เอ
ไงตอนแรกเขาไม่เชื่อ
เออ
อไม่ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ชอบสุดคือการเก็บความลับของว่าอีห้าวเก็บไว้ว่าแบบว่าบอกใคร
เออ
มันบอกใครไม่ได้จริง
ไม่ได้
ให้
ว่าฉัน
เออ
บอกคนอื่นว่ามีทักษะเดียว
ได้วงแหวนหนึ่งล้านปีมา
เออ
เอออะไรอย่างงี้แล้วก็ค่อยๆไต่ไปเหงื่อ
ใช่
จนอาจารย์คิดไปว่าเอ๊ะหรือว่าทักษะพวกนี้มันกำลังแบบว่ากลายพันธุ์หรือเปล่าเออ
แตกเลย วิวัฒนาการใช่ไหม
ใช่ประมาณ
อะไรอย่างนี้
เออ
นั้น
เออ
แต่จริงๆก็ในใจของอีห้าวก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็คืออะไร
อยากพูดใจจะขาดแต่แบบเหงื่อตกอะ
พูดไม่ได้
เหงื่อตกพูดไม่ได้
เหงื่อตก พูดไม่ได้เออ
เออแบบว่า
เทียนเมืองไม่พูด
เออเดี๋ยวค่อยๆเห็นเองแล้วกันเนาะอาจารย์อะไรอย่างงี้เออก็ประมาณนั้นสำหรับ
อ่า
อี พี นี้ก็ยังคงแบบสนุกเนาะแล้วก็น่าติดตามเหมือนเดิม
อืม
ใช่
อ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อใน อี พี หน้าว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วในผม selection กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ ห้า นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ